สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตราคาบอนสีกันค่ะ บอนสีเทพๆนะคะสำหรับช่วงนี้เนี่ยใครนะคะมีกำลังก็สอยๆกันมาเก็บไว้เลยนะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยถูกมากเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปชมราคากันนะคะว่าตอนนี้ราคาบอนสีเนี่ยราคาเท่าไหร่กันแล้วนะคะ สำหรับช่วงนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะก็เก็บไว้นะคะก็พยายามที่จะเก็บบอนสีสีหรือว่าไปซื้อบอนสีสวยๆมาให้มากที่สุดนะคะเพราะราคาจับต้องได้มากๆเลยนะคะก่อนจะไปรับชมเนี่ยฝากเพื่อนๆกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook นะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องแม่เปล่งล้านวิวของเราด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะคะว่าราคาตอนนี้เขาเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ต้นแรกนะคะก็คือเพชรเจ็ดสีนะคะสำหรับเพชรเจ็ดสีแล้วเนี่ยเมื่อก่อนนะคะราคาเขาจะสูงมากๆเลยละค่ะ สำหรับต้นเล็กๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนนะคะเพชรเจ็ดสีเนี่ยราคา สองถึงสามพัน บาทเลยนะคะแต่ตอนนี้เพื่อนๆค่ะเพชรเจ็ดสีเนี่ยตอนนี้นะคะต้นสวยๆเนี่ยห้าร้อยบาทก็มีนะคะอย่างต้นนี้ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ได้มาประมาณแปดร้อยบาทนะคะสวยมากๆเลยถ้าสมัยก่อนนะคะต้นนี้ประมาณ หนึ่งแสน บาทได้เลยทีเดียวนะคะแต่ช่วงนี้ราคาดีมากๆเลยค่ะ สำหรับต้นต่อไปนะคะคือชายชนค่ะชายชนนะคะเมื่อสมัยก่อนนะคะดังเปี้ยงป้างมากเลยนะคะสำหรับชายชนเนี่ยต้นเล็กๆเนี่ยประมาณ สองพัน กว่าบาทนะคะแต่ถ้าเกิดต้นขนาดนี้นะคะ สองหมื่นห้าพัน เลยทีเดียวนะคะฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ไม่กล้าซื้อเลยละค่ะเมื่อก่อนนี้นะคะช่วงนี้นะคะก็หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบถ้าสวยๆแล้วนะคะก็ประมาณสามร้อยห้าสิบนะคะถ้าใครยังไม่มีนะคะก็ต้องรีบไปหามาปลูกกันได้แล้วนะคะเพราะราคาถูกมากๆเลยค่ะ ต้นที่สามเนี่ยก็คือดารานพรัตน์นะคะสำหรับดารานพรัตน์แล้วเนี่ยเมื่อก่อนนะคะต้นขนาดนี้เป็นแสนเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าอ่าช่วงนี้แล้วเนี่ยถ้าต้นขนาดนี้ก็ประมาณ สองถึงสามพัน บาทก็ได้แล้วนะคะเมื่อก่อนเนี่ยฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ไม่กล้าเลยนะคะได้แต่ยืนมองนะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดยังไม่มีนะคะ คิดว่าตอนนี้ราคาน่าจะถูกลงมาอีกนะคะลองไปหามานะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกท่านนะคะต้องหามาปลูกให้ได้ละค่ะ ตัวที่สี่นะคะเมืองเกาะเกร็ดนั่นเองนะคะสำหรับเมืองเกาะเกร็ดนะคะต้นเล็กๆเมื่อก่อนเนี้ยสองใบนะคะ สาม สี่ ห้าพันบาทค่ะต้นใหญ่ๆขนาดนี้นะคะตกแสนสองเลยนะคะไม่ทราบว่าหลายๆท่านเนี่ย ซื้อกันไปได้ยังไงนะคะฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ได้มาช่วงหลังนี่เองนะคะต้นเล็กๆ สามพัน กว่าบาทนะคะแต่ก็เลี้ยงมาจนโตแล้วก็โตเร็วมากๆเลยละค่ะตอนนี้นะคะราคาน่าจะลดลงมาอีกนะคะไปหากันมาปลูกเร็วๆค่ะเพื่อนๆ สำหรับต้นนี้นะคะก็คือนพเก้านะคะ นพเก้าเนี่ยต้นเล็กๆนะคะ เมื่อก่อนเนี่ย สามพัน ห้าพัน นะคะ แต่ว่าขนาดนี้นะคะก็น่าจะประมาณ แปดหมื่นห้าพัน นะคะ ที่ฟาร์มคุณแม่เปงเห็นมานะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ สามพัน เนี่ยหรือ สองพันห้าร้อย เนี่ยต้นขนาดนี้ได้แล้วต้นแม่เลยนะคะ ก็สวยมากๆเลยนะคะสำหรับนพเก้าค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดยังไม่มีบอกได้เลยนะคะ ช่วงนี้เป็นนาทีทองนะคะ ที่รีบไปหามาปลูกกันค่ะ สำหรับต้นสุดท้ายในวันนี้นะคะ ก็คือศิลาหุ้มทองนั่นเองนะคะ ศิลาหุ้มทองนะคะ เมื่อก่อนเนี้ยราคาเขานะคะ ต้นขนาดนี้นะคะ ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ต้นเล็กๆเนี่ย ห้าหกพัน บาทนะคะ แต่สำหรับตอนนี้นะคะ ต้นใหญ่ขนาดนี้นะคะ พันห้าร้อย พันหกร้อย นะคะ ฟาร์มคุณแม่เป่งคิดว่าน่าจะได้นะคะ เพราะว่าไปเห็นมาค่ะที่ตลาดสิงห์บุรีนะคะ ราคาถูกมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ผ่านไปก็ลองไปอุดหนุนที่ตลาดบอนสีสิงห์บุรีได้ค่ะ เป็นยังไงคะบอนสีทั้งหมดที่ฟาร์มคุณแม่เป่งเอามาให้ดูนะคะสำหรับบอนสีทั้งหมดที่ที่ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ เอามาให้ชมเนี่ยเป็นบอนสีของที่สวนทุกต้นเลยนะคะ ถ้าใครนะคะอยากจะเข้ามาชมสวนที่ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ ก็มาได้เลยนะคะ เราอยู่ที่ตำบลเขาใจธง อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ฟาร์มคุณแม่เป่งก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ทุกท่านที่รับชมนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีและไม้ฟอกอากาศมากๆค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะปลูกบอนสีแล้วก็ต้นไม้เยอะๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ